สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงสถานการณ์นะคะ ประจำวันนะคะของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ การอ่านดวงรายวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการดูดวงฟรีนะคะ หมอฟ้าก็มีช่องเพจช่อง เฟซบุ๊ก นะคะ หมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะนะ เรียกว่าเป็นการดูดวงนะคะ ไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ สัปดาห์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ หรือทุกๆวันพระนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์ โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ แฮงแมนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้อยู่ในสภาวะอึดอัดใจกดดันนะคะ กับสิ่งแวดล้อมกับคนรอบข้างหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ รวมถึงสุขภาพนะคะ ต้องระวังในเรื่องของอาการปวดหลังนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบปวดท้องนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ ไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของ ปวดมดลูกนะคะนะ ปวดประจำเดือนนั่นเองนะคะราชินีถ้วยนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์จะทำอะไรนะคะ เรียกว่ามีความรอบคอบ มีความใจเย็นนะคะ คิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองนะคะนะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่ามักจะได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงนี้ เดอะฟูนะคะนะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าสถานที่โบราณนะคะนะ หรือใครบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะว่างงานตกงานนะคะนะ แต่ก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะนะ ได้คู่รักคู่ครองที่ดีดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เดอะฟูนะคะนะ ต้องคิดบวกคิดดีนะคะนะ รวมถึงใจกล้าบ้าบิ่นกล้าคิดกล้าทำนะคะ ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำกันด้วยนะคะ จึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ ช่วงนี้อาหารการกินขนมนมเนยนะคะ รวมถึงมักจะหมดไปกับบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะเป็นความรักที่ค่อนข้าง บางคู่นะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะนะหรือว่าไม่หรือว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนั่นเองนะคะหรือบางคู่นะคะก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นั่นเองนะคะนะโดยรวมแล้วของความรักคนเกิดวันอาทิตย์นะคะก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่คาราคาซังตัดกันยังไม่ขาดนะคะทะเลาะกันงอนกันก็จะกลับมาคืนดีกันในทุกๆครั้งนะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะนะเกิดจากการซุ่มซ่ามไม่ค่อยระมัดระวังนั่นเองนะคะมาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันอาทิตย์นะคะหกหกไม้เท้านะคะขอโทษหกไม้เท้ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะหน้าที่การงานช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะใครบางคนช่วงนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนการศึกษาการสอบแข่งขันนะคะก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะกดดันนะคะนะก็ดูหนังสือหนังหาตำรับตำราหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีก็แล้วกันนะคะแล้วเรามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ไม่มีนะคะแนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญกับคนพิการนะคะกับคนยากไร้นะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะคนเกิดวันจันทร์ใบที่หนึ่งสเตนนะคะก็เรียกว่าคนเก่งคนแก่งนะคะนะเรียกว่าหน้าที่การงานนะคะช่วงนี้เหนื่อยนะคะนะความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะรวมถึงใครบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะต้องลงมือไปเป็นผู้จัดการหรือว่าไปเป็นคนที่แบบทำงานเองนะคะนะเรียกว่าสเตนงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนั่นเองนะคะเจ็ดดาบช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดซ่อนเร้นนะคะหรือใครบางคนอาจจะทำอะไรแบบลับๆอยู่นะคะในช่วงนี้หรือใครบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของการแอบรับจ็อบการหารายได้เสริมได้ด้วยเช่นกันนะคะเจ็ดดาบช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการถูกหักหลังนะคะนะการถูกคดโกงนะคะการที่แบบ ถูกใส่ร้ายถูกนินทาให้ร้ายด้วยนะคะรวมถึงการถูกงัดแงะถูกลักถูกขโมยนะคะ คิงถ้วยนะคะก็เรียกว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะขอให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะคะในช่วงนี้ถึงหน้าที่การงานจะหนักจะเหนื่อยนะคะนะแต่ตัวเรานะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานขยันนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานตรงนี้เรียกว่าไม่เกินความรู้ความสามารถของตัวเราอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้อยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังได้มาจ่ายไปนะคะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินสิ่งต่างๆด้วยนะคะในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะได้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวดีนะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะพูดจามะนาวไม่มีน้ำนะคะนะควรจะหันมาเอาอกเอาใจดูแลกันจะดีกว่านะคะรวมถึงใครที่มีกิ๊กนะคะนะมีคนที่แอบคุยอยู่นะคะต้องระวังคนรักอาจจะจับได้ด้วยนะคะในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้าด้วยนะจ๊ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันจันทร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรน ปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะ ข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงลื่นหกล้มได้นะคะ ในช่วงนี้นะจ๊ะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันจันทร์ The Fool นะคะ The Fool ก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะ ค่อนข้างจะเคร่งเครียดในหน้าที่ของการงานมากเกินไปนั่นเองนะคะ บางครั้งเราต้อง relax ตัวเองนิดนึงนะคะนะหาเวลาว่างไปพักผ่อนนะคะ ไปผ่อนคลายนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มพลังเพิ่มแรงกายแรงใจให้กับตัวเองนั่นเองนะคะนะ The Fool เราต้องคิดบวกนะคะนะเราต้องเดินทางท่องเที่ยวบ้างนะคะนะ relax ตัวเองบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ The Fool ก็เรียกว่าเป็นเป็นไพ่ของการที่แบบ ทำอะไรที่แบบชิลๆไปเรื่อยๆได้นะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องเคร่งเครียดจนเกินไปนั่นเองนะคะ แต่ The Fool ขึ้นมาใช้เงินเก่งนะคะ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดนะคะ ถ้าถามในเรื่องของโชคลาภนะคะ คนเกิดวันจันทร์ลองดูนะคะ ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆ ตัวเลขเบิ้ลๆนะคะนะ จะให้โชคกับตัวเราได้นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ อัศวินเหรียญเลยนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้มักจะคิดในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ราชินีดาบนะคะ ก็มีเรื่องให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนั่นเองนะคะ ใครบางคนอาจจะต้องทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะนะ เรียกว่าผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานอาจจะกำลังเพ่งเล็งเราอยู่นะคะ ในช่วงนี้มี Magician นะคะ ก็เรียกว่าเอาตัวรอดได้นะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ รวมถึงคนเกิดวันอังคารนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะนะ ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนักพูดนักวิชาการนะคะ หรือการเป็นหมอดูนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอังคาร sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนั่นเองนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ใช้เงินเก่งนะคะ อัศวินเหรียญขึ้นมาเรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่นะคะนะ ได้มาจ่ายไปแต่ก็เรียกว่าหมดหมดหาได้นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะนะ ไม่ค่อยจะยอมกันนะคะ ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะเกิดการขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอังคารมักจะมีในเรื่องของปัญหาระบบทางเดินหายใจนะคะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกอะไร The World นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ เดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายสิ่งร้ายๆนั่นเองนะคะ The World นะคะ ก็เรียกว่าใครบางคนมีโอกาสที่จะเรียกว่าชีพจรลงเท้าเลยนะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะนะ รวมถึงใครบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลต่างประเทศนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนต่างชาติต่างประเทศในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลด้วยนะคะ รวมถึงใครที่ทำกิจการการค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จนะคะ ได้รับการตอบรับตอบกลับมาที่ดีนั่นเองนะคะ โชคลาภคนเกิดวันอังคารมีนะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ หนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันพุธนะคะ ใบที่หนึ่ง หกดาบนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะนะหกดาบเป็นในเรื่องของการรอคอยนะคะนะ ถ้ามีปัญหากับใครขัดแย้งกับใครนะคะ ก็เรียกว่าสถานการณ์นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างระยะเวลานะคะ จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหานั่นเองนะคะสามเหรียญนะคะนะการกิจการการค้าขายนะคะ การติดต่อการเจรจาก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ ในช่วงนี้รวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของเอ่อ เงินปันผลนะคะ การเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์ด้วยนะคะเจ็ดเหรียญนะคะ ก็เรียกว่ากำลังมองในเรื่องของรายได้นั่นเองนะคะนะหน้าที่การงานของคนเกิดวันพุธนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะนะรวมถึงใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะ เรียกว่ารอคอยระยะเวลาอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะนะให้สถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างมันเคลียร์หรือว่ามันดีขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะนะแล้วเราค่อยมีในเรื่องของการลงทุนนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะนะ มีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ แต่ใครบางคนนะคะ อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่านะคะ ออกมาใช้ก่อนในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ โดยรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะนะ เอาใจใส่ดูแลกันดีอยู่นะคะ สุขภาพคนเกิดวันพุธช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายด้วยนะคะนะ ต่อไปนะคะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรคนเกิดวันพุธนะคะ โอ้หมอฟ้าหยิบไม่ติดอะสเตนนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธช่วงนี้ก็ต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ ในการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ สเตนก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานมากงานเยอะความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ รวมถึงใครบางคนก็เรียกว่าทำทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ สเตนช่วงนี้ถ้าในเรื่องของความรักก็เรียกว่าดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะนะ แต่โดยรวมแล้วก็เรียกว่า คนเกิดวันพุธนะคะ หน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ ขอให้เรามีความอดทนนะคะนะ ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะ เราจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ บ่งบอกในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่าการงานช่วงนี้ขยันนะคะนะ รวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ การขยับขยายกิจการนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ภายในครอบครัวด้วยนะคะ สี่เหรียญนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้รู้จักคุณค่าของเงินนะคะนะ รวมถึงก็เรียกว่ารักและก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่ด้วยนะคะ หกไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในในเรื่องของการงานการเรียนการศึกษานะคะนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายกิจการนะคะ หน้าที่การงานที่ทำอยู่ก็เรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินมีสี่เหรียญนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้รู้จักคุณค่าของเงินนะคะ ไม่ว่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรมีการจัดการการวางแผนการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้การเงินมีความรอบคอบมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ โดยรวมแล้วก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสโดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสชีพจรลงเท้าเลยนะคะ ช่วงนี้งานหนักงานเยอะงานมากนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีในเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะ รวมถึงมีคนอาจจะเดินทางมาหาเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ โชคลาภคนเกิดวันพฤหัสมีนะคะ แต่มีไม่เยอะนะคะ มีน้อยนะคะ แค่สี่เหรียญเองนะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลขจาก ทะเบียนรถนะคะนะ ช่วงนี้ใครบางคนอาจจะอยากอยากจะได้ในเรื่องของยวดรถยวดยานพาหนะด้วยนะคะ แต่มันยังติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่ารอคอยอีกสักนิดก็แล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ใบที่หนึ่งเก้าดาบช่วงนี้มีความกังวลสับสนว้าวุ่นใจนะคะเก้าดาบต้องระวังในเรื่องของสุขภาพความดันไมเกรนสายตานะคะ The Star นะคะ ก็เรียกว่ามีความสุขุมรอบคอบจะทำอะไรให้ใจเย็นนะคะนะรวมถึง The Star เป็นไพ่ของการมีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สามถ้วยงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานอบรมงานสัมมนานะคะ หน้าที่การงานช่วงนี้ก็เรียกว่ารับภาระหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะคะนะเก้าดาบนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนั่นเองนะคะ แต่หน้าที่การงานก็เรียกว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะนะเรียกว่าอาจจะเหนื่อยๆกับงานด้วยนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ลาหยุดลาพักร้อนนะคะนะพักผ่อนอยู่กับบ้านได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้หมดไปกับความสวยความงามนะคะนะอาหารของกินขนมนมเนยนะคะ งานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ภาษีสังคมนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้หรือใครบางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการจัดบ้านนะคะนะการจัดบ้านจัดสวนตกแต่งบ้านซื้อข้าวของเข้าภายในภายในบ้านนะคะ ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนั่นเองนะคะ การเงินเรียกว่า คือมันมันมีเงินเข้านะ แต่รายรับมันไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะ ในเรื่องของความรักนะคะ โดยรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะ แต่บางคู่นะคะก็เรียกว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนั่นเองนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะหรือว่าอาจจะทำงานคนละที่นะคะคนละกะคนละเวลานะคะทำให้ความรักมันดูจืดชืดลงได้นะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันศุกร์นะคะก็บอกไปแล้วเนื้อความดันไมเกรนสายตานะคะรวมถึงกล้ามเนื้อนะคะช่วงน่องหน้าแข้งนะคะอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะการเป็นเท้าชามือชาตะคริวนะคะในช่วงนี้นะคะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมคนเกิดวันศุกร์อัศวินถ้วยนะคะก็เรียกว่าตัวเรานะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคนรอบข้างนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าเราก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีกลับมาได้ด้วยเช่นกันนะคะปัญหาสิ่งต่างๆนะคะก็เรียกว่าจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยเราแก้ไขนะคะหรือว่ามาไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับเราได้นะคะในช่วงนี้ขอให้เรามีความใจเย็นนะคะนะคิดในด้านบวกคิดให้มีพลังบวกให้กับตัวเองเข้าไว้นะคะโชคลาภคนเกิดวันศุกร์ไม่มีนะคะช่วงนี้นะเช้ามานะคะตื่นนอนนะคะให้ใส่บาตรทำบุญนะคะนะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สามคนเกิดวันเสาร์นะคะ ใบที่หนึ่งสี่ถ้วยคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะปวดท้องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีในเรื่องของปวดประจำเดือนด้วยนะคะถ้ากินทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลานะคะท้องร่วงท้องเสียนะคะนะช่วงนี้ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินนิดนึงนะคะใครบางคนอาจจะแบบท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยด้วยนะ Tower สี่ถ้วยนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะคนเกิดวันเสาร์อารมณ์ร้อนใจร้อนมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดนะคะอึดอัดใจนะคะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะอาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากเสียงกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะหรือกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานนะคะนะช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนเลยทีเดียวนะคะ Chariot นะคะก็เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะนะแต่ใครบางคนนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะวางแผนในการเดินทางไว้แล้วนะคะแต่อาจจะมีปัญหานะคะเกิดการติดขัดนะคะมีเหตุอุบัติเหตุนะคะให้ต้องเดินทางไม่ได้นะคะหรือเดินทางได้ล่าช้ากว่าเดิมนั่นเองนะคะนะหน้าที่การงานช่วงนี้เหนื่อยนะคะกับหลายๆอย่างนะคะเรียกว่าปัญหารุมเร้าเข้ามาเลยทีเดียวนะคะนะคนเกิดวันเสาร์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะกับโรงพยาบาลนะคะกับวัดนะคะกวาดลานวัดขัดห้องน้ำวัดนะคะนะในช่วงนี้นะคะหรือทำบุญกับมูลนิธิก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วแต่เราว่าเรามีความสะดวกกับทางด้านไหนนะคะ รวมถึงนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายนะคะหน้าที่การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายนะคะโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยเช่นกันนะคะนะในเรื่องของ การเงินนะคะก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังเลยทีเดียวช่วงนี้มีแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆนะคะใครจะเดินทางไปไหนเช็คตรวจสภาพยางรถให้ดีก่อนนะคะนะอาจจะเกิดการยางรถรั่วนะคะหม้อน้ำแตกนะคะนะช่วงนี้นะคะค่าใช้จ่ายหมดไปกับการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยหลังคาบ้านท่อน้ำนะคะฝาผนังนะคะนะเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะมากค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวใครบางคนอาจจะต้องนำรถนะคะไปเข้ารีไฟแนนซ์นะคะช่วงนี้นะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความรักนะคะขอโทษความรักของคนเกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจอึดอัดใจการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะพ่อแง่แม่งอนนั่นเองนะคะนะระวังในเรื่องของอารมณ์เราสักนิดนึงนะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์หมอฟ้าบอกไปแล้วนะคะนะ เกี่ยวกับพวกระบบลำไส้ระบบท้องนะคะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะมี Tower ขึ้นมานะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องลื่นหกล้มนะคะนะหรือใครบางคนที่ตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่นะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะนะคือมันมี Tower มันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ลื่นอะไรพวกนี้เดินจะเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะมาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันเสาร์นะคะ ราชินีเหรียญนะคะการเงินนะคะใครบางคนรอเงินก้อนใหญ่อยู่ในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะนะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่ามีข่าวดีในเรื่องของการเงินก็แล้วกันนะคะผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคมาให้นะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะมีโชคกับทะเบียนรถมีโชคกับทะเบียน มีเชมีโชคกับบ้านเลขที่เก่าๆนะคะในช่วงนี้เนาะผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคมาให้ด้วยเช่นกันนะคะคนเกิดวันเสาร์ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะยิปซีจะให้เลขมงคลประจำวันพุธนะคะที่สิบเก้าสิงหาคมนี้เป็นเลขอะไรนะคะ ใบที่หนึ่ง เลขสามนะคะ ใบที่สองเลขเจ็ดนะคะ ใบที่สามเลขแปดนะคะ ใบที่สี่ เลขศูนย์นะคะ ใบที่ห้าเลขหกนะคะ ใบที่หกเลขหกค่ะเลขมงคลประจำวันพุธนะคะที่สิบเก้านะคะสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะเลขสามเลขเจ็ดนะคะเลขแปดเลขศูนย์เลขหกแล้วก็เลขหกนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ